สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างต้นซ่อมรอยบุบรอยลักยิ้ม รถยนต์โดยไม่ต้องทำสีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ มาดูแผลนี้กันก่อนนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับเดินทางออกมานอกสถานที่มาบริการลูกค้า วันนี้อยู่แถว เมกะบางนาครับ เป็น ลูกค้าประจำกันนะครับ ที่ทำกันมานานแล้ว แต่วันนี้โดนใหม่อีกแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นรถคันนี้ นี่นะครับ เนี่ยรอยค่อนข้างใหญ่เลย เห็นไหมครับ นี่นะครับรอย จะเป็นรอยใหญ่เลย แผลนี้นะครับ ผมแจ้งลูกค้าไว้ประมาณสัก 80-90% นะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แผลค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ แผลใหญ่เลย เห็นบอกว่าจอดไว้แล้วโดนเบียดมานะครับ แล้วคนเบียดก็หนีหายไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการทำนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแกะซุ้มล้อหน่อยครับ พอแกะซุ้มล้อเสร็จนะครับ มันจะมีช่องลูกยางจะอยู่ประมาณแค่ตรงนี้นะครับ สามารถแยงนิ้วมือเข้าไปได้แต่อาจจะ เหลือนิดหน่อยก็คือขอบตรงนี้ งานประมาณสัก 90-95% น่าจะพอได้ครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็จะใช้เป็น นี่นะครับ ลองดูก่อน เราเรียกว่าลองดูก่อน ตัวนี้จะเป็นกาวเย็นครับ กาวเย็นแปะไปก่อนเลย สันเลย จะเป็นตัวกระตุก เอาจริงครับกระตุก 3-4 รอบไม่กระดิกเลย อยู่เหมือนเดิม เมื่อกระตุกไม่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้เทคนิคในการดันครับ ให้ดูมุมนี้ดีกว่า แต่กระตุกไปตั้งนานไม่มีอะไร เกิดขึ้น ต้องใช้เทคนิคในการดัน ดันนี้เนี่ยเราก็จะพัน ใช้กระดาษกาวพันไว้ม้วนปลายไว้ก่อนนะครับ เทคนิคในการดันของผมนะครับ ผมจะไม่เข้ากลางนะครับ ผมจะค่อยๆไล่จากขอ มาก่อนครับ นี่นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปเข้ากลางเลยเนี่ย มันจะทำให้เหล็กรวมครับ ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมา ตัดต่อให้ดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่ามันน่าจะต้องใช้ ค่อนข้างใช้เวลายาวอยู่ครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าอย่างมองจากสายตาผมนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วประมาณสัก 60% ครับ นี่นะครับ ก็จะเหลือแค่ นิดหน่อย เดี๋ยวเหลือเก็บงานไล่รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาตามชมกันต่อนะครับ นี่นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ งาน 95% นะครับ นี่นะครับ ก็อาจจะมีเหลือนิดหน่อย ลูกค้าโอเครับได้นะครับ ไม่ต้องไปทำสีใหม่ ก็เหลือแค่ไปติดฟิล์ม กันรอย ตรงนี้นะครับ ที่ลูกค้าแกะออก เพราะว่ามันเป็นรอยเบียด นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาไปก็ น่าจะประมาณสักเกือบ 3 ชั่วโมงครับ ก็ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็แทบจะไม่เห็นเนี่ยพี่ นี่นะครับ ถ้าไม่สังเกตจริงๆไม่เห็นครับ รอยใหญ่เลย ยังไงก็ เผื่อรถที่คุณรักนะครับ เป็นรอยบุบรอยลักยิ้มก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางแชทหรือจะ สอบถามเข้ามาในเพจของช่างต้นซ่อมรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับ โดยไม่ต้องทำสีใหม่ มีบริการถึงหน้าบ้านนะครับกรุงเทพปริมณฑล หรือจะโทรมาก็โทรมาได้ที่เบอร์ 084-771-7718 ช่างต้นครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเผื่อ เพื่อนๆพี่น้อง ของ ผู้รับชมทุกๆท่านนะครับ เป็นรอยบุบอย่างนี้ แก้ไขแบบนี้โดยไม่ต้องทำสี รอรับรถกลับได้เลยนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปจากต้นจนจบนะครับ ขอบคุณครับ